สวัสดีครับ FC ทนายคลายทุกข์และพี่น้องประชาชนที่เคารพนะครับ เมื่อสักครู่นี้ประมาณเที่ยงเศษๆนะครับ ประมาณเที่ยงเศษๆนะฮะผมได้โทรไปคุยกับ นะครับคุณฟ้านะฮะหมอฟ้าแฟนหมอปลานะครับ ก็เป็นลูกความผมเนี่ยครับ นะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้คุยกับลุงพลนะครับ นะ มีพวกทนายสายโจรนะครับ พวกทนายสายยา นะครับ พวก FC อะไรต่างๆ เหล่านี้ไอ้พวกขยะโซเชียลก็ไปปั่นกระแสทำนองว่าลุงพลกับป้าแตนจะมาฟ้องร้องผมดำเนินคดีหมิ่นประมาท นะครับไอ้พวกนี้นี่มันขยะสังคมจริงๆนะผมได้คุยกับลุงพลแล้วนะครับ นะผมกับลุงพลนี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ นะมันก็จะมีพวก FC พวก ทนายสายผู้ค้ายาเนี่ยแล้วก็พวกวิ่งเต้นอัยการเนี่ยก็ไปปล่อยข่าว ว่าทำนองว่าผมไปด่าลุงพลบ้างอะไรบ้างต่างๆนะครับนะฮะอันนี้ก็ขออนุญาตกราบเรียนนะครับผมได้คุยกับลุงพลแล้วเมื่อตอนเที่ยงเสร็จๆเนี่ยของวันนี้นะครับนะฮะว่าเนี่ยวันเสาร์เนี่ยว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเพราะลุงพลก็ยังเป็น FC ติดตามเพจผมอยู่ นะและในแต่ละครั้งแต่ละอะไรต่างๆเนี่ยผมไม่เคยด่าลุงพลนะตะกี้ผมก็ยินดีนะครับที่เป็นนักร้องดังร้องเพลงเต่างอยเต่างอยอะไรเนี่ยผมบอกดีแล้วดีแล้วดังแล้วนะครับ ส่วนการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องคดีน้องชมพู่นั้นผม วิพากษ์วิจารณ์สื่อมวลชน นะครับนะเอาตรงๆเลยวิจารณ์ สถานีโทรทัศน์ช่องอมรินทร์ทีวีนะว่าการนำเสนอข่าวนะครับของสถานีโทรทัศน์เนี่ย นะครับไม่แยกระหว่างข่าวกับความบันเทิง นะครับไปเอาข่าวกับบันเทิงเนี่ยมารวมกันนะครับมันก็เลยไม่มีคุณภาพข่าวส่วนการที่ลุงพลเนี่ย ถูกปั่นกระแสจนดังก็ถือว่าเป็นโชคดีของลุงพลและป้าแตน จากคนธรรมดาก็กลายเป็นคนที่มีงานมีการทำมีชื่อเสียงนะครับมีรายได้ดีอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ นะเพราะฉะนั้นฝากไปถึง ทนายสายโจร นะครับแล้วก็ทนายที่ชอบวิ่งเต้นอัยการ นะครับอย่าพยายามเสี้ยมนะรวมถึง FC ด้วย FC ทนายสายโจรอย่าพยายามเสี้ยมให้ผมกับลุงพลทะเลาะกันเพราะมันไม่มีสาเหตุโกรธเคืองอะไรกันเลย นะไอ้พวกขยะโซเชียล นะวันนี้ก็ขออัดคลิปแค่นี้นะครับ <laughs> ไอ้พวกขยะ